เอาขวางซะแล้วรถไม่ไปเลย เอาขวางซะแล้วรถไม่ไปเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันพรุ่งนี้วันที่สามสิบยายต้อยจะมาทอดกฐินสามัคคี วัดพระลูกชายบวชอยู่นะคะ ได้บุญด้วยกันนะคะ โมทนาบุญด้วยกัน สาธุสาธุด้วยกันนะคะ
วันก็เก้าสิบหกแล้วน้ำหนักนะวันนี้ขอร้อยเลยแล้วกัน
ทอดกฐินกันนะคะมีโรงทานด้วย
นะรุ่งขึ้นเขาก็เชือดนะเขาไม่เลี้ยงนะเปลืองน้ำเปลืองนม
ป้าป้าเข้ามาทำโรงทานกันนะคะ ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว กะเพราไข่ดาวค่ะ
เออขณะนี้นะอบต นะจากโน่นเอ่อข้างสูงนะ
กำลังทำกันเลยค่ะ
อบจ
ช่วยกันทำโรงทานนะคะ
เรียกกันตะว่าจุกนะได้มาแล้วมาคณะของคุณโยมบุหงานะคุณโยมแจ๋วนะ
พุ่มกฐินยายต้อยกับลูกสาวนะคะ
มาแล้วมาแล้ว นำรถเข้ามาเลยนะมีป้ายอยู่มีป้ายอยู่
เสียงจะดังสักหน่อยขอโทษขออภัยนะคะ
อบต นำรถเข้ามา ที่เป็นกัลยาณมิตรแท้เลยนะเขาบอกว่าคนมีตังค์แท้คนมีสตางค์คนก็มีบุญ แล้วคนมีบุญ
สิบแปดครับวันนี้ ขอบคุณเสียนึกและเจ๊แป้งครับผมให้เกียรติกับพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญกฐิน สิบแปดครับวันนี้ ขอบคุณเสียนึกและเจ๊แป้งครับผมให้เกียรติกับพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญกฐิน ใบขับขี่คันนี้สอบที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะแต่ละโหมดไม่เหมือนกันนะครับ เอาขวางซะแล้วรถไม่ไปเลย คนเดินลอยมือจากพี่ เราต่อ ไม้ คนดีกลัวพี่อด สิบแปดครับวันนี้ ขอบคุณเสียนึกและเจ๊แป้งครับผมให้เกียรติกับพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญกฐิน เอาขวางซะแล้วรถไม่ไปเลยครับ โอ้วางซะแล้วรถไม่ไปเลยนะ